สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ กลับมาอยู่กับช่องASARAโคบุญกันอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะ เราก็จะมาเล่น map map อะไรดีวะ ดูก่อนนะคะ นี่ค่ะ เราจะมาเล่นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ Miss Miss Happy ชอนเฮลไม่รู้เหมือนกันว่าอ่านถูกไหม
คอยคิด
โอเคค่ะ ไปกันเลย เรากด play นะคะ กด easy ไม่ก็เสียงหัวเราะมัน เราไปกันค่ะ โอ้โอ้เรากระโดดก่อนนะคะ โอเค เรากด นี่ ขออนุญาตนะคะ โอเคค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ แล้วก็ต้องไปเผชิญหน้ากับอีนี่ก่อนนะ นี่เลยเราขอขยายรูปก่อนนะ นี่ไงมันตามฉันมา โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันจะตามฉันเข้ามาในท่อ ฉันต้องระวังนะคะ อุ้ย เห็นไหมมันปีนท่อได้นะอย่างน่ากลัวค่ะ โอ้ my god เอากล้องเข้าก่อนนะ นี่นะคะ เราจะไปแบบ โอ้ แบบนี้ก็ไม่ได้ นี่ชึบ เฮิบชึบเฮิบชึบ เอิบ เฮิบ อะเฮิบโอเคค่ะ เราไปกันต่อนะคะ แล้วก็หลังจากนี้นะ มันก็จะเป็นด่านท่อนะเฮิบเฮิบเมื่อกี้เกือบตก ไปต่อค่ะ โอ๊ยโอ๊ยตกค่ะ โอ๊ยตก อืม เอาใหม่นะคะ ไปกันต่อค่ะโอ๊ย ทรายทรายทรายเอาเฮ้ยเราบักเราบักทุกคนเราบัก ทำไงดีถึงจะแก้บักได้เนี่ย โอ๊ยเราบักบักบ่อยมาก กระโดดก็ไม่ได้เราบัก นี่เราขยายกล้องออกก่อน โอ้ยเราติดบัก เราจะไปทันเขาบนนี้ โอ้ย โอ้เข้าใจแล้วมันมาอยู่ตรงนี้นี่เอง แบบ เราต้องคอยบังคับ โอ้ยกว่าจะเป็นมากว่าจะมาเป็นเหมือนเดิมได้ใช้เวลาอยู่นะเนี่ยโอ้ยไปต่อ โอ้สมน้ำหน้าคนนั้นโดดโอ้ แมปนี้ด่านนี้สอนให้รู้ว่าอย่าไปสมน้ำหน้าคนอื่นถ้าไม่จำเป็น แอบสมน้ำหน้า ไปกันค่ะ โอ้ เหมือนว่าฉันต้อง กด E นะ ชึบ ฮึบชึบฮึบไปค่ะ เออ โอ้โอเคค่ะไปกันเลย โอ้เราชอบด่านเก้ามากเลยด่านเก้านี่มันเป็นมินิเกมง่ายๆเดี๋ยวก่อนนะฉันไม่ต้องการซื้อ Robux ซะหน่อย โอ้เป็นไงมันแซงแล้วมันแซง ได้ มันแซงแล้วก็ไปก่อนเลยให้มันโตฮ่าฮ่าแล้วคนชู โอ้ไปโอเคนะคะ เราก็จะปีนบันไดขึ้นไปเราชอบด่านเก้ามากเลยนะ โอมเราเคยพบเคยเห็นอยู่นะด่านเก้าเนี่ยโอ้เราต้องปีนถังขึ้นมายังขอนไม้แล้วเราก็ต้องลอดทางมาแบบนี้โอ้ยตกดีนะเราไม่ตายถ้าเราตกจากที่สูงๆนี่เราไม่ผ่านแน่ เรียกอีกอย่างนึงคือเราตายเราตายแน่ โอเค โดดลงมาเลยฉันไม่กลัวหรอก โอ้ เชฟเฮ้ยเฮ้ยตกตกตกว่ะ เอาใหม่นะคะ ชึบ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  ไปกัน โอ้ยก็นึกว่าจะสไลด์ลงไป โอ้นี่มันโอ้ นี่ไงเรามาถึงด่านเก้าแล้ว อี พี ไปเลย นี่ไงมินิเกมที่เราบอกเราชอบมากเอาเฮ้ยเอาเฮ้ยคิสซิ่งมิสซี่ตามมา โอ้ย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 ต้องรีบเด้ง โอเคไปกันต่อเลยนะคะ เฮิบ อ่าเออโอ้ยโอ้ยคิสซิ่งมิสซี่ตามมาตามมาเอ้ย โอ้ยออกจากมินิเกมได้สักที อันนั้นเราถูกดูดเข้าไปในมินิเกมเปล่าเนี่ย ลูกเต๋านี่ต้องระวังนะ เราต้องมาซ่อนลูกเต๋าก่อน โอ้ my god เราได้สิบสองแล้วนะคะ ไปกันต่อเชิบ ฮึบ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  โอเค นี่นะคะเป็นบันไดบันไดบันไดที่ไหนมันมันเอียง บันไดที่ไหนมันม้วน อ๋อ เหมือนว่าเราจะต้องเอาตัวไปอยู่ในบาซูก้านะคะ ปืนบาซูก้า ไปกอด เออขยายกล้องออกมาหน่อย ไม่กอดฉันไปอยู่ในบาซูก้านี่มันช่างลำบากมาก ซะเหลือเกิน อืม โอ้ยโอ้ยตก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  เรารู้แล้วเราถนัดแบบนี้ เข้าใจแล้วเราถนัดแบบนี้ โอ้เราไม่น่าขยายกล้องเข้าเลย โอ้โอเคไปค่ะ อืม เอาจริงดิ โอ้ยแค่นี้ก็ตกแล้วเนี่ย จะให้กระโดดไปได้ไงล่ะคะ เอาเราต้องตั้งใจเราต้องหลบเลเซอร์ด้วยนะเออเออเออตกอีกแล้วอืมไม่เป็นไรเราไปต่อค่ะอัพชิป อัพชิป อัพชิปไอ อี เปิดทางแล้วก็ไปเอ๊บ เอ๊บไปค่ะ โอ้ my god ฉันตกลงไปนี่ยิ่งดีเลยนะไม่รู้เหมือนกันว่า ทำไมมันติดตั้งกับดักเอาไว้ ลงไปไม่ได้งั้นฉันเอา อ้าว อยากไปเร็วๆอ่ะแค่นี้ไม่ได้ แค่จะโดดลงไปให้มันไม่โดนตรงนี้เอง ดีนะมีพื้นนี่มารองรับอ่ะ ไป อ่ะ นี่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 เราอยู่ได้แค่มุมสูงเท่านั้น โอ้ my god เออ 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 เออไปค่ะ โอ้โหอันนี้เราติดบั๊กวิ่งปะเนี่ย ไปค่ะเอฟเชฟ เอฟ เชฟโอ้ my god ไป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 เราจะผ่านแล้ว โอ้ยเราก็ต้องอันนั้นเอง อีค่ะ โอ้โอ้ แม่ก็ลงไปยังชั้นล่าง อืมบาซุก้าที่พร้อม ยิง ถึงที่คิสซิ่งมันจะทับฉันแค่ไหนแต่ยังไงเลือดมันก็ลดอยู่ดีแหละ ฉันจะเอาด้าน นี่เราจะข้ามเกินไปแล้วเนี่ย เอ้ย เอาเอาบักเหรอ อัพเชฟ เฮ้ยบาสุก้าให้พร้อม นี่นี่นี่มันระเบิดตัวเองแล้วไปค่ะ โอ้โห ดูเสียงวิ่งเรา เราจะถือบาซูก้าไว้เพื่อเราจะได้วิ่งเร็ว โอ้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 ทำไมเรา double click แล้วมันไม่กระโดดให้หรือว่ามือเราลื่นหรือว่าอะไรกันเนี่ย ไปกัน โอ้ เฮ้บ เฮ้บไปเฮ้บ โอ้ยเฮ้บ เฮ้บ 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 ไปค่ะเชฟโอเคเอาเอาเอา โอ้โอเคนะคะ เฮ้บเฮ้บ โอ้ไป เอิบเอิบเอิบอืมหืมเรามาอยู่กันที่รถแล้วนะคะเย่ดีใจจังเลยเราจะได้ฉากจบแล้วอืมหืมหน้ามันนี่เสยะยิ้มแบบชั่วร้ายมากร้ายกาจ ไอชั่ว
ขอ ขอหน่อย
โอ้ อัพชับโอ้เราลืมไปเราต้องกด E แล้วเรามาอยู่ใต้ท้องรถเนี่ยนะแม่กอด เป็นไงเราอยู่ใต้ท้องรถ สงสัยมีคนขึ้นรถแล้วมั้งเราก็เลยได้อยู่มาเราก็เลยได้มาอยู่ใต้ท้องรถ โอ้ดีนะมันทะลุได้ไปกอดบันได ฉันจะขึ้นแล้วนะ ขั้นที่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดไม่รู้เหมือนกันจะนับทำไม สิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองโอ้ยน่าจะเลยแล้วมั้ง โอ้บันไดนี่แบบว่าสูงมากแม่กอด ไปค่ะ ไปเลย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 โอเคนะคะไปเลยไปเลย ไปเลยค่ะ โอ้แม่กอดทำไมมันช่างสูง มันช่างสูงซะเหลือเกินแล้วพระอาทิตย์มันก็ช่างจ้าซะเหลือเกิน ซะเหลือเกิน นี่เราจะเอาแบบเรากระโดดสูงเราวิ่งเร็วเราแบบปุ๊บเชฟ เราจะโดดออกแมปเลยดีบอไม่เอาดีฟ้าเฮ้ย ไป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 เราแบบดีใจ ไม่เอาบอกดีใจ ไม่เอาบอกดีใจอย่าไปก่อนไปก่อนโอ้โห โอ้ my god เพิ่งสังเกตนะยายคิสซี่นี่มาได้ไง ไม่ตามไม่ตามไม่ ตาม ตัดหน้าหน่อยเป็นไงครับเชอราเฮิบ ฉันนะไม่ต้องปีนบันไดนี่แหละดีสุดฉันก็แค่วิ่งกระโดด วิ่งกระโดดมันไม่ได้มันฉันกระโดดไม่ถึง งั้นเอาเท่าที่ฉันถึงก็แล้วกันนะก็ค่อยไปปีนบันไดต่อโอ้ยฉันกระโดดไม่ถึง
โตทีเนี่ย
โอ้ my god โอ้ my god เราจะเอาคลิปนี้นี่เราจะเอาสองแมปติดกันเลยนะ
Thank you.
เอางั้นเราเอาแค่นี้นะคะ บายบายเราขอสนุกให้เต็มที่ก่อนนะ
จบได้
เราจะสนุกให้เต็มที่เลยนะคะ บายบายจบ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  ออกแมปแล้วเด้อ บายบาย